โอเค สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาแพ็คพัสดุกันนะคะ ให้น้องคนนี้เลย นิชานะคะ น้องนิชาคนนี้เนาะ มาดูกันเลยนะคะ ว่าน้องสั่งอะไรไปบ้าง สั่งปังปอนยักษ์ไปหนึ่ง เอ้ย ขอเรียกเป็นปังอันเนี้ย อันยักษ์หนึ่ง แล้วก็ปังแผ่นสอง อันนี้เป็นแพ็กเกจของไอตัวนี้นะคะ แล้วก็จัดส่งเป็น J&T นะคะ รอบส่งพรุ่งนี้นะตัวเอง อันนี้คือของแถมเนาะ โอเค เดี๋ยวพี่ขอ drop กล้องไปตอนติดสกอตเทปเสร็จนะคะ โอเคค่ะ ของน้องคนนี้ก็เสร็จแล้ว แพ็คเสร็จแล้วนะคะ จัดส่งพรุ่งนี้ โอเค ของคนถัดไปนะคะ โอเคค่ะ แล้วก็ของน้องคนนี้นะคะ เป็นของน้องวอกัญญานะคะ น้องก็สั่งมาเป็นสกูชี่ อันนี้เป็นหมูหนึ่ง มังกรหนึ่ง แล้วก็มีเป็นโลหนึ่ง เค้กหนึ่ง แล้วก็เป็นฮักมีหนึ่งนะคะ น้องจะส่งเป็น J&T หมดเลยนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นของแถมนะคะ โอเค งั้นเดี๋ยวพี่ขอ drop กล้องไปตอนติดสกอตเทปเสร็จนะคะ โอเค ของน้องคนนี้ก็แพ็คเสร็จแล้วนะคะ นี่ โอเค นี่นะคะ เดี๋ยวมันจะซ้อนแสงเนาะ จะซ้อนแสงไฟนะคะ อันนี้แพ็คเสร็จแล้วนะคะ โอเค ของน้องคนถัดไปเลยนะ โอเคค่ะ คนนี้จะเป็นคนสุดท้ายนะคะ จะเป็นพิมพยานะคะ โอเค น้องก็จะสั่งของไปอยู่หลายชิ้นนะคะ จะเป็นบันเน่าสองชิ้น แล้วก็จะมีเป็นตัวช็อปกิ้งสองชิ้นนะคะ แล้วก็จะมีเป็นเจ้าตัวสีฟ้าหนึ่ง เป็นลูกนี้หนึ่ง เป็นชิ้นนี้หนึ่ง มีเป็นอันนี้หนึ่งนะคะ แล้วก็จะมีเป็นมินนี่เมาส์สองชิ้นนะคะ จะเป็นสีส้มกับสีฟ้านะ แล้วก็จะมีเป็นบันไม่แท้อีกหนึ่ง แล้วก็จะมีเป็นงานดื๋ยๆแบบนี้หนึ่ง มีเป็นปลาหนึ่ง มีเป็นโดนัทหนึ่ง แล้วก็มีเป็นไอ้เนี้ย อีโมจิแบบนี้หนึ่ง แล้วก็มีเป็นตัวนี้หนึ่งนะคะ โอเค ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ของแถมเหมือนกันทุกคนนะคะ อันนี้ก็ใส่ให้ โอเค เดี๋ยวขอ drop กล้องมาตอนติดสกอตเทปเสร็จนะคะ โอเค ของน้องคนนี้ก็แพ็คเสร็จแล้วนะคะ จะส่งพรุ่งนี้ทุกออเดอร์เลยนะคะ ขอบคุณนะคะที่มาอุดหนุนไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย